สวัสดีครับทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องหามาทำกินนะครับ วันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาปักเบ็ด ปลาช่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายใหม่นะครับ วันนี้แวะมา หมายใหม่ ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็น อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเหมือนกันครับ แต่ว่า น้ำลงไปเยอะมากเลยครับ เกือบแห้งเลยนะครับ แล้วก็ ผักปอดผักตบชวาเนี่ยเต็มมากเลยครับ หาที่ลงไม่ได้เลยครับ ต้องมาลงแถวๆตรงบริเวณที่เป็นร่องที่เขาสูบน้ำขึ้นไปนานะครับ โอเคครับผมไปลงเบ็ดกันเลยครับ นี่ครับทุกคนครับนี่จะเป็นเบ็ดขวดครับ เบ็ดขวดเบ็ดขวด ครับผมดูหลังนี้กันนะครับ หลังนี้เป็นไงครับ ยังอยู่ดีเฉยครับผม <laughs> หลังนี้ไม่โดนนะครับโอเคเราก็จะปักทิ้งไว้นะครับ ครับวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมคาดว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าด้วยสภาพน้ำนะครับ น้ำมันเหมือนมันใกล้จะเริ่มเสียแล้วนะครับเนี่ยครับ ทุกคนดูน้ำมันเป็นคล้ายๆมีเป็น คล้ายๆน้ำมันรถอะ ส่วนหนึ่งด้วยครับ แล้วก็ดูสี เนี่ยครับ น้ำมันน่าจะใกล้เสียแล้วนะครับ ผมว่า ไม่โดนนะครับ <laughs> เหยื่อเน่าแล้วครับ มีปลาตอด แต่ไม่กิน ไปดูตรงนู้นต่อครับนี่มันอันนู้นอีก หลังนึงครับ เหมือนกันนะครับ <laughs> ลูกปลาตาย ไม่โดนครับไม่โดน แต่ตรงนี้มีปลาขึ้นเยอะนะครับ มีปลาขึ้นไล่กัด ลูกปลาตุบตับตุบตับ แต่ไม่กินมุมตรงนี้ไม่เคยได้เลยครับ นะครับ ลุ้นกันต่อ ครับผมหลังนี้โดนนะครับเบ็ดขวดครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเป็น ปลาอะไรครับ ติด อุ้ย เอาแล้วครับ <laughs> ได้แล้ว ไม่แห้วนะครับ <laughs> โอ้ติดมาเป็นพวงอย่างนี้นะครับ <laughs> นี่ครับเบ็ดขวดอยู่ข้างบนนะครับ <laughs> เบ็ดขวดอยู่ข้างบนนะครับผม โอ้ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับผมหนองนี้ ครับ ครับผม อย่างน้อยก็ไม่แห้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะกลืนเลยนะครับ โอ้กลืนเลยครับ กลืนเข้าไปเลยครับต้องตัดนะครับผม กลืนนะครับ ครับ แต้มนะครับผม ไซส์เดียวกันหมดเลยครับผม หลังนี้โดนครับแต่ว่า น่าจะไม่ใช่ปลานะครับทุกคนเป็นเบ็ดขวดนะครับ น้ำดำขุ่นเม็ดขึ้นพลักเลยครับผมเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเสียงดังตุ้มตามตุ้มตามดูอันนี้เชือกที่ผมผูกไว้เนี่ยครับสายตึงเลยครับ <laughs> น่าจะเป็นตะกรวดนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะแกะยังไงนะครับโอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ผลปรากฏว่าขาดนะครับ เป็นเบ็ดขวดนะครับนะครับลอยน้ำเพราะว่ามันดึงเข้าไปในป่าแล้วนะครับ ดึงเข้าไปในป่าตรงนั้นครับ ก็พยายามดึงค่อยๆดึงดึงดึงไปดึงมาก็ ดึงไม่ออกนะครับ ผมเพราะเขาน่าจะเข้าไปลึกนะครับ ผม <laughs> นู่นนะครับ พอดึงหลุดปุ๊บนู่นเลยครับ พุ่งไปนู่นเลยครับ ขวดยังอยู่เลยครับนะ <laughs> ยังเห็นขวดอยู่นะครับเนี่ยนะครับ ตรงมือผมนะครับ ขวดยังอยู่เลยครับ โอเคครับผมก็คาดว่า น่าจะเป็น อาจจะเป็นปลาช่อนเนี่ยครับ มันมากินเหยื่อนะครับ ผมมากินเหยื่อพอมากินเหยื่อปุ๊บเนี่ย แล้วคราวนี้ตะกรวดเนี่ย <laughs> เขา น่าจะมากินปลาที่กินเบ็ดเราอีกทีหนึ่งนะครับนู่นนะครับ ไปนู่นนะขวดยังอยู่ในป่าดุบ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 อยู่เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเก็บหลังที่เหลือต่อครับ ตอนนี้ก็ ฝนมาอีกแล้วนะครับ มืดมาเลยครับผม อันนี้ยามเช้านะครับ ผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:10นะครับเนี่ยครับทุกคนดูครับ มามืดเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวเก็บหลังอื่นต่อครับ ไม่โดนนะครับ หลังสุดท้าย ก็ <laughs> สรุปผลงานนะครับ สรุปผลงาน คือเมื่อวานตอนเย็น ผม ไป ปักอีกหนองหนึ่งนะครับ ตรงต้นคลิปครับ มันเป็นอ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่ง นะครับ แต่ว่า ผักปอดเยอะนะครับ ผักตบชวาเยอะ ก็เลยได้ลงเบ็ดไปแค่2หลัง แล้วก็ต้องย้อนกลับมา หมายเดิม <laughs> ต้องย้อนกลับมาหมายเดิมนะครับ หมายเดิมก็อีก23 หลัง นะครับ ผลประกอบการนะครับก็ ได้แต้มเดียวนะครับ <laughs> ได้แต้มเดียวได้ แต้มตอนเช้านะครับ ได้ตอนเช้านะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ปลาในอ่างเนี้ยครับ มันตัวไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ย ได้ตัวเดียวนะครับกินเป็น เบ็ดขวด เป็นเบ็ดขวดแบบนี้นะครับ เบ็ดขวด แต่ก็ ดูแล้วน่าจะ เงียบแล้วครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ มันเหมือนกับว่าน้ำสภาพน้ำมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ปลาก็มีตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยกินครับก็ไม่รู้สาเหตุ เพราะเหยื่อผมก็ใช้มา หลายอย่างแล้วนะครับแต่เมื่อกี้เจอป้าที่เขาเก็บผักบุ้ง แกก็ เก็บผักลงไปเก็บผักบุ้งเนี่ยใน นี่นะแบบนี้ครับ ลงไปเก็บผักบุ้ง แกก็บอกว่าแกก็ได้ยินปลามันขึ้น กัดลูกปลาอยู่นะ แกบอกว่าปลามีตัวแต่ว่ามันเหมือนมันไม่กิน ก็ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับก็เดี๋ยว อาจจะต้อง เว้นช่วงไปสัก 2-3 วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาลงเบ็ดใหม่ครับผมก็วันนี้ครับได้ตัวเดียวครับผมก็คงไม่พ้น ให้แม่บ้านทำป่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวเด็ดผักบุ้งติดมือไป โอเคครับผมเดี๋ยวมาไว้ ซ้ำใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ